เอา <laughs> เรียกตัดออกเนาะ
หมาดคอ
สวัสดีครับ มาพี่น้อง เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็คือ ยำแอปเปิ้ลกุ้งสดครับ ลองเฮ็ดเบิ่ง ขั้นตอนนี้ก็เฮ็ดไปแล้วนะครับ แล้วก็เจ้า
บ่เห็นเจ้า
เดี๋ยวดูนะ
มา ไม่
เอาบาดนี้ เอียงข้างจักหน่อยเนาะ กุ้งสดเด้อครับพี่น้อง เฮ็ดครั้งแรก มันแซ่บเฮ็ดอีก อันนี้เป็นแจ่วเลยครับ น้ำจิ้มไก่ ทางบ้านได้กินหยัง กินแล้วเนาะครับ
แซ่บบ่
ไปบ่ ฝนก็บ่ตกครับพี่น้อง โอ้ย แล้งคักแล้งแน่ บ้านห้วยเม็ก
นกกำลังกรอบ
ๆ กำลัง
กรอบหวาน
กุ้งสดครับ มันจะแซ่บตรงหอมหัวใหญ่นำครับ หรือพี่น้องใส่ <coughs> หอมแขกก็ได้เด้อ มันจะซ่ามาก
ใหญ่
อิหยัง สองเนี่ย กุ้ง มันอยู่ออกหวานๆ
มันสด ไม่หวาน
กุ้งเย็บเตือนเลยไปเอาไปแซ่บักนาวครับ แซ่บอยู่เด้พี่น้อง <coughs> ได้การอยู่ครับ ให้เป็นกับแกล้มก็ได้ครับ
สาวจะไปใส่
แพงอยู่ อันนี้ก็เห็น หมูมาหับไปอะไร เผ็ดจักหน่อย เนื้อของมันแอปเปิลมันจะออกหวานๆจักหน่อย แมวบ่ แมวหลายหลาย มันบ่ได้เลี้ยงมันมาเอง ก็ได้กินเศษอาหารนำนะครับ มันก็เลยอยู่
สิหาเฮ็ดไว้เลยกินกับลูกสาวข้อยสองคนยามเจ้าบ่อยู่
ถ้ามีหมากแอปเปิลส้มๆ มันจะแซ่บ หมากแอปเปิลเขียวๆ นะ
แอปเปิลเขียว
เอา แซ่บส่ำนี้แหล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่า เป็นกระใสให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่คือยำแอปเปิลใส่กุ้งสดนะครับ เฮ็ดง่ายๆแซ่บๆแบบนี้นะครับ เอา คลิปนี้ก็สิกินต่อ อยากให้พี่น้องเบิ่งบ่จบ <laughs> มักก็กดไลค์แชร์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ่าจรูญครับ สวัสดีครับ